เปลือกมะนาว อื้อหือ บาด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพ้อกับเก้งน้อยครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับ เก้งน้อยได้ไอ้ซุ้มหูหมูกับหน้ากากหมูนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอามากินกับตำบักถั่วครับ แซ่บๆนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็หากะตำแล้วใหม่ๆนี่ครับ โอ้โห เป็นไงพี่น้องเอ้ย คิดอยากบ่ได้กินโดนนะครับพ่อแม่พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันกับเก้งน้อย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่อันใดก่อนครับ โอ้โห มีแต่แนวแซ่บๆครับ โอ้ น้ำสิล้นแล้ว <laughs> อ่ะ อื้อหือ หูหมู เข้าท่า มาเด้อครับ กินข้าวแลงนำเก้งน้อยครับผม แซ่บๆนำกันพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ จ้ำน้ำนัวกันนะ เข้าท่าปานเรือพี่น้องเอ้ย มาครับมา นะ หูหมู อร่อยมาก แซ่บ ตำเองแซ่บเองคือเก่าพี่น้องเลย บักถั่วพูนี่ครับ แซ่บคือกันอันนี้ <coughs> กินตำบักถั่ว กับถั่วพูว่าติ <laughs> จ้ำน้ำ เปลือกมะนาว เปรี้ยวซี้ดถึงใจ แซ่บเด้อ โอ้ย ผักกะกรอบพี่น้อง แซ่บ ผักบุ้งนา ตำบักถั่วนี่ตำมุ่นๆ ครับพี่น้อง มันน้ำนัวเพิ่นจั่งเข้าไปในเนื้อบักถั่ว จั่งแซ่บนะครับผม เก้งน้อยมักแบบตำมุ่นๆ แบบนี้แหละ แซ่บเด้ โอ้ แซ่บดีครับ ผมบ่ได้เว้าเอาเด้นี่พี่น้อง ซื่นส่วงเลยบาดนี้ โอ้ย หั่นเป็นแป้นเป็นแป้นนั่น ดูดใส่เนาะ บักนาวส้มๆ เปรี้ยวๆ มีแฮงยาวเลยเด้อพี่น้อง อร่อย <laughs> โคตรแซ่บ มีแฮง แซ่บ ป๊าด เปลือกมะนาว โอ้ พี่น้อง แซ่บครับ อยู่เลย เก้งน้อยก็ได้ เหงื่อสาดออก เผ็ด โอ้ อยู่แล้วก็ได้ เก้งน้อยก็อิ่มแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เป็นกำลังใจ คอยกดไลค์กดแชร์ให้เก้งน้อยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วนะครับผม คลิปหน้ามาว่ากันใหม่กับเมนูแซ่บๆ เมนูใดอีกอะ รอติดตาม รอรับชมกันได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ